สวัสดีครับเราอยู่กับช่องเอลี่ฟอร์ นี่เก็บก่อนนะครับ ก่อนนะเรามาเลือกประเทศกันก่อน มีประเทศไทยไหมเนี่ยเฮ้ยมีครับมา เลือกเลย มา อ่ะแล้วกดอ่ะ อ่ะ อ๋อเป็นผ่านอันนี้เป็นผ่านได้ครับ อือฮึ อ่ะฮะ อ๋ออะไรอะ แป๊บนะผมกดไปแล้วครับตะกี้ไม่รู้มันมันให้กดอะไรก็ไม่รู้อะครับ โอเค นี่อีกแล้ว โอ เคหน้าจอ เละเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยไม่ใช่เข้า จะเข้าเกมดาบ เกมนี้สิเกมจัดกองทัพ ให้กวนนัง ไม่ ไม่ ว่ะเริ่มให้มันสอนแหละ จัดเองดีกว่า อ่าฮะอ่าฮะ อ่าฮะอ่าฮะ โอเค ฝั่งนี้ฝั่งนี้ จะเป็นทีม โหดแล้วกัน หืไซตามะครับ อะไรเฮ้ยมันมีด้วยเหรอ
ปิดพัดลม
ฮะ มันโอ้ยหน้าจอมันเต็มอ่ะ โอ้ย
จับแมว
อืมแล้วตัวกากๆกันแล้วกันครับ เป็น อืม ก็เป็นพวกคน ธรรมดา
หนีอะไรไม่ได้ก็เข้ารูตรงนั้นก่อน
อ้าวกดผิด อืม กดเข้าไปแล้วก็วาง วางให้เต็มวางให้เต็ม วางให้เต็มวางให้เต็ม ก็บอกแล้ว อีกแล้วกดผิดละ มา เอาเป็น นี่ ไอ้ คนบ้า ที่ อ๋อ ตรงไหน ตรงไหนอะ ไม่รู้นะ ไม่รู้ผมเพิ่งเล่นอยู่ กดตรงไหนอะ งงอะ กดไหนอะ กดไหนอะ เดี๋ยวอือฮึ กดหนึ่งโอเค กดไฟอ่ะฮะ อ่ะฮะอ่ะฮะ อ่ะฮะ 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 อืม อือฮึ แล้วมันกดออกยังไง โอ้ ขอเลื่อนไปสำหรับเรา สี่สิบยี่สิบห้า อ๋อนี่เหรอ สองอ้าวเต็มแล้ว หนึ่งสองสาม นัก ธนูธรรมดาสัก หนึ่งคน ก็ โอเคเต็มละไป ไป
โน้ตน้ำเย็นไหม
ฮะ
น้ำเย็นไหม
อืมไม่เย็น
น้ำร้อนเหรอ
อุ่นๆหน่อยหน่อย
แม่ไม่อาบได้ไหมเพราะแม่หนาว
ได้ ฆ่ามัน เฮ้ย ซูมซูม แล้วกัน เฮ้ยนี่ยิงรัว เรียบร้อย กลับมาแล้วครับ ไม่ใช่มันคือไก่นี่
แม่ก็ไม่พี่โบ๊ท
อยากรู้อ่ะ ใครก็ได้สอนผมทีครับท่านผู้ชม ถ้ากดเข้ามาใช่ไหมครับ ผมน่ากดไอ้ เดี๋ยวน่าจะเต็ม ขอเป็นอันนี้จะเป็น กองทัพอันนี้แล้วกัน กองทัพเทพ ยอ คือผมอยากรู้มันกดออกตรงไหนวะ อ๋อนี่ไง ฮะผมกดออกไปแล้ว ผู้ชมดีใจกับผมหน่อย จุ๊บ จุ๊บจุ๊บนี่ ข้างหลังเอาเป็น เอาเป็น อะไรเดี๋ยว อันเอาเป็นอะไรดี อืม นี่แล้วครับจูจับจับปูจับรูจับ นี่ โอเค ผลซามูไรใช่ปะ ซามูไรปะ ไม่รู้อะ ช่วยบอกผมด้วยครับ เอาเป็น หน้ากากสีหรือว่าหน้ากากไม่รู้นะ โอ้โหฟังก่อนดิ ลืม ดาบคนดาบ ก็เป็น แบบ อันนี้ก่อน แล้วก็ ข้างหลังเอาเป็น ข้างหลังเอาเป็น นี่เลย ต้องมี นี่ ก็ นี่ก็มี ก็ลองเลย อืม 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 จะเอาให้เท่ากันนะครับ เท่ากันไหมอุ้ยสามหมื่น ที่ตัวโคตรโหดนี่ เอาตัวนี้ ไม่เป็นไรต่างกันห้าสิบไม่เป็นไร แต่ฝั่งจำนวนเยอะกว่าด้วยนะแต่ฝั่งตะกี้มีจำนวนตัวโหดกว่า เออ เฮ้ยลืมว่าไม่ทับเลยไม่เป็นไรครับมา ดูกันก่อนจะเป็นไง ด้วยโอเค แค่เจ็ดสิบแปดนะฝั่งโหดนะ อุ้ย อุ้ยแหลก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  อุ้ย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  โอ้โห อืม อืมอืม พ่นอะไรพ่นไฟเหรอ พ่นแบบ ตายตายหมดเลยตายตายหมดตายหมด เอื้อ ปัง แล้ววะมาผมมาแล้ว ฝั่งนี้ผมจะเอาเป็น นี่แหละ ผมจะลองนะ ต่อมา คนหนึ่ง คนยืนโดด ฝั่งยมทูตที่ราคาแพงกว่า ห้าร้อย ดูกันว่าใครจะชนะยมทูตหรือไซตามะ มาดูกัน ผมว่าไซตามะ อย่าลืมคอมเมนต์ด้วยนะห้ามโกงกันนะ ผมว่าไซตามะเพราะไซตามะปิ้งจอด ไม่แต่จะต่างถึงห้าร้อยก็ตาม น่าจะน่าจะปิ้งเดียวจอดนะ ขอร้อง ขอร้องให้ปิ้งเดียวจอด เพราะมันจะเป็นตัวที่โกงว่าถ้ามีถึงพันห้ามันเป็นตัวที่โกงยิ่งกว่าโกงยิ่งกว่าโกง เออ ผมก็ว่าก็ไม่ one shot one kill อะครับ โอ้โหเอ้ยมันอาจ one shot one kill ก็ได้เออก็จะไปรู้ ต่อไปก็ที่มาเลยกันตะกี้ความจริงมันเร็วครับแต่ที่ ลืมกดเพย์ มา อีกฝั่งที่อันนี้ไซตามะคือประเทศไทย ต่อย อุ้ยต่อยอุ้ย ไซตามะต่อยลวกว่ะมา เฮ้ยดูกันดูกันดูดูโอ้ อุ้ยอุ้ยอุ้ยใครจะชนะครับ ประเทศอื่นเวส ไซตามะคือประเทศไทย ยมทูตคือประเทศอื่น โอ้ใครจะชนะมาดูกัน อุ้ยแบบนี้อุ้ยไม่นะ ประเทศเราแพ้ แต่ผมแพ้ยังไงผมเดินผิดเหรออ้าวเฮ้ยผมแพ้อะ เอางี้ผมจะเอายมทูตหนึ่งตัวนะครับ วี เอส กับ เจ้านี่ทั้งหมด สองกลุ่มด้วยกัน ดูสิผมอยากรู้อ่ะ กู มืดแล้วอ่ะ หนึ่งแถวก็ได้หนึ่งแถวมันก็เกินแล้วอะครับ คือหนึ่งแถวหนึ่ง หนึ่งกรอบสี่เหลี่ยมมันก็แบบ มันก็เกินแล้วอะ มันก็เกินสองพันแล้วอะ ตัวละสี่ร้อยอย่างนั้นเนี่ย โอ้ย ดูกัน มาดูจะตายหรือเปล่า มาดูคือยังไม่ตายเลยอะ ก่อนไปเยอะนะ มาดูคือผู้เก็บเกี่ยววิญญาณ ข้าดีกว่ามีเยอะกว่านี้เนี่ย ผู้เก็บเกี่ยววิญญาณครับ มาทูคือผู้เก็บเกี่ยววิญญาณของแท้ ไม่มีวันตาย ยมทูตถ้ายมทูตไม่มีวันตายมันต้องมาเจอ เขาต้องเจอตัวนี้ครับตัวนี้โหดนะครับ มันแค่หนึ่งตัวและมังกรอีกตัว ไม่พอหรอกแค่นั้นพวกคือพวกเก็บเกี่ยววิญญาณต้องมาเก็บเกี่ยววิญญาณสามตัวนี้รวมกันห้าพันหกร้อยมากกว่ายมทูตอีก ดูกัน ยมทูตจะชนะไหม ถ้าชนะคืองงมากเลยนะครับคือผมแบบงงแบบเฮ้อคือจะงงแบบ ฝั่งประเทศไทยเวทยมทูตประเทศอื่น ฟับ พูดกับเกี่ยววิญญาณก็มาดิตัวลุมก็ตาย วบมันถึกจังวะยมทูตเนี่ยครับ เหยียบร้อยเก็บข้าวเก็บเกี่ยววิญญาณหรือเปล่า เฮ้ยผมอยากรู้อ่ะชอบตัวนั้นแล้วมันโหด เราอะไอ้นี่ หนึ่งตัว สองเอายมทูตออกไป เอา ตัวที่โหดที่สุดสี่ ใช่ไหม วางแบบเต็มนั้นเลย สี่ช่องเลย อยากรู้ว่าจะเป็นไง ตี ที่มันเป็น มังกรจะรอดหรือเปล่า ต้องใส่ชุด น่าจะมังกรนะครับ เพื่อใส่เอาไงตัวชุดมังกรเออไม่น่าจะเป็นชุดมังกร คือใส่ชุดมังกรที่เป็นตัวพิเศษ ผมอยากรู้ว่ามันจะรอดหรือเปล่า ผมอยากรู้ สี่หมื่นนะครับ เวทพันแปด คือแบบสูสีจริงๆ สูสีจนแบบไม่สนเลย ตีทีตัวเว้ยพวกนี้ตีเร็วมาก เฮ้ย เรียบร้อยนอนแผล อะถ้าเอานี่ให้ราคาคามันเท่ากันหน่อยเนาะ ให้ราคามันเท่ากันหน่อยเนาะ ปะ มา หนึ่งตัวใช่ไหมไม่ถ้าสู้ไม่ได้ก็ จัดมาเลย นี่ อีกหนึ่งตัว กองกำลังคน โอ้ ฝั่งนี้หนึ่ง ก็ตรงนี้หนึ่ง ก็ นี่หัวหน้าหนึ่ง ไปเอาเจ้านี่หนึ่ง ไปตรงนี้หนึ่ง ไอ้นี่ไอ้นี่หนึ่ง นี่ก็ต้องเอาไปอยู่ข้างหลังครับ เพราะมันยิงไกล น่าจะยิงไกลนะ ก็ เร็วเร็ว โอเคเอาสอบไปอยู่ฝั่งนี้ดีกว่าเดี๋ยวโยมชุดไม่ใจ เพราะว่า <laughs> ไปอยู่ฝั่งนั้นหัวหน้าหมดเลย ผมจะควบคุมหนึ่งตัวนะครับเพราะว่า <laughs> ผมชอบ ชอบไปควบคุมตัวปืนตัวนี้ มันเกรียนมากเลยสามารถเล่น อะไรก็ได้ใช่ ยิงยิงยิง ยิงยิงมันยิง ยิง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  ตายแล้วผมจะผมจะอยู่ไกลๆครับ ยิงโอ้หมด หมดหมดรั้วหมดมากโอ้ย จบไว้เพียงแค่นี้ครับบ๊ายบายอย่าลืมกดแชร์ นะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ผมด้วยนะครับ